สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข่งล้าสาวลาวพี่น้อง มื้อนี้สะเข่งกสิพาพ่อแม่พี่น้องลงไปใส่บาตรนำกันเนาะพี่น้องเนื่องจากว่าบ้านสะเข่งเพิ่นได้จัดงานบุญกองข้าวพี่น้อง ก็เป็นบุญประจำปีหั้นแหละเนาะทุกๆปีก็ได้เฮ็ด บุญเพิ่นก็ได้จัดตั้งแต่เมื่อวานนี้เนาะพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นมื้อใส่บาตรหยาดน้ำ ฮะ เฮาก็สิ ย่างลงไปทางนี้พี่น้องบ่ฮู้ว่าเสาไก่เพิ่นลงหรือยังเนาะสะเข่งก็สิมาซื้อนะตอนนี้ก็สวยแล้วพี่น้องเอ้ยเสาไก่ลงแล้วบ่เนาะ ตะเวนส่อง ตะเวนส่องหน้าพี่น้องอาจสิบ่เห็นปานใดเนาะเพราะว่าตอนเช้าเด้ตะเวนมันขึ้นทางนี้เนาะ ตอนนี้เราก็มาฮอดวัดแล้วเนาะพี่น้องคนก็บางคนเพิ่นก็นั่งอยู่ลุ่มเนาะ
สองหน่วย อ่าไล่แล้วเด้อแก้วแก่นเดือผ้าทางนาเนาะเอาสาธุ สาเจ้าพันกีสาธุสาธุ เอาเอาคนญาติโยม
เออเห็นไหม
อ่าทานโยมบาทที่วัดเนาะหนึ่งร้อย
เอ อ ดอกไม้นะคือเอานี่เห็นดอกไม้เหรอ
กองเงินบ่อาแม่กองเงินหนึ่งร้อยบาทสาธุ
อ๋อ ใบบางยม
ทางให้นี่จะเริ่มรุ่งเรื่องอย่าเจ็บอย่าจนอย่าเจ็บอย่าไข่หายพยาธิโรคข้า
ใบบางยมเห็ดดอกไม้เหรอ คนจังนิยมส้มซอบเด้อจ้ะ
เออหายทุกข์หายโศกหายโรคหายไข้เออบาปก็จะเห็นเว้นก็จะเคาะเคาะก็จะไก่
ตอนนี้แม่สะเข่งกับน้องสาวก็มาแล้วเนาะพี่น้อง
เนาะอันนี้นักแท้อีกว่าเอาสาธุลูกที่เก่าเก่าตัวเรื่องรายไปเลย ชาวพันธุ์นะสาธุเด้
อันนี้ก็ เป็นข้าวเนาะพี่น้องที่เพิ่นเก็บเฮือนละ
อ มา
สามสิบโลเนาะบางคนก็เอามาให้เต็มสอบเลยเกินกิโลก็มีพี่น้อง เพิ่นก็จดชื่อแต่ละคนแต่ละคนเนาะอันนี้เบิดบ้านห้วยยางเฮาแหละเนาะบางคนอันบ่อยากเสียข้าวก็เสียเงินพี่น้องข้าวเพิ่นก็สิ สูตรเนาะเพิ่นเน่งอัน ขายมนต์คุณบ่พี่น้องเพิ่นก็สูตรอย่างดีเนาะ
อันน่ะ แสนกีบเนาะหนึ่งแสนกีบ
คนก็เริ่มทยอยทยอยมาแล้วเนาะพี่น้อง
ใช้ แม่สว่างนามเนาะ มีพ่อด้วยครอบครัวคนหนึ่งแสนกีบเนาะเออผู้ ผู้ที่จะผู้ ร้อยบาทก็มีกับผู้พันบาทก็มีเออสาธุ
ไปเที่ยวไหน ไปเที่ยวใส่บ่
หลายคนเนาะ ลงใจไว้เนาะคือว่าไว้อะไรก็ขอ
สิไว้ เจ้าจะไปซื้อ
อาจารย์เลยว่า พระอาจารย์เนี่ย ทางบ้าน เออ เป็นผู้องค์เด้อ พ่อด้วยพระสงฆ์คนเอง ยังกำลังก้าวมาอยู่แต่ว่าจะม่วนน้ำอยู่ไหน เอออันนี้ครอบครัวนี่นั่งกันอันนั้นเออเออนางดาวีลาไปนอก
มีกองบุญเนาะพี่น้องบ่ฮู้ว่า
ครับ นางดีเนาะ
กองบุญหยัง
อาไม่ออกพี่เด้อเอาเมียบอกปานเก้าพันปีสาธุ
กองบุญไผ เสาเข่งอันบ่อยากถ่ายกล้องหน้าพี่น้องเพราะว่าอัน
สาธุ อ่าเราถึงกัน นานนาน
กล้องหน้ามันมัวแฮงแฮงเนาะ
พ่อยอดมาต่อยอดต่อพระเจ้า
ก็เลยบ่อยากถ่ายซะพี่น้อง
สาธุเนาะ
พุ่นแหละเฮาก็ตัดภาพไปเบิ่งตอนนั้นใส่บาตรพู้นแหละพี่น้องเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาเนาะเสาเข่งก็ไปถือขาตั้งมาเนาะพี่น้อง
เออ เออ มันก็เวลากามันเป็นเส้นอะไรก็
ถ้าถ่ายตอนนั้น เพิ่นใส่บาตรอย่างเดียวเนาะพี่น้องเพราะว่าอัน บาตรก็หลายอยู่สิบ
สาธุเด้
สิบหกสิบเจ็ดบาทเนาะพี่น้อง
อ เออ เป็นการสั่งมาเป็นการส่งจังหวะทางกัน
ตอนนี้เพิ่นก็พากันลงไปใส่บาตรแล้วเนาะพี่น้องใส่บาตรอยู่หลุมพู้นเนาะ
นาจิตวามุนินโท ตันเตสสะ สายมังคลานิอุกิตตะกมติหัตถสุทาโลนันตัง
ทางไหนงามใส่
สนะปะทังปุริมาลาวันตังอิติปิสังคตามโนจิตวา ตันเตสสะเตสยมังคลานิ
ตอนนี้เพิ่นกำลังใส่บาตรแล้วพี่น้อง
ปานันทภูสคังวิภูทังมหิติงปุตเตนะเทระภูตเตนะปะ
<laughs> คนหลายหลายเนาะ พูน
สุปเทสาวิธินาทิตวามุนินโทตันเตสสะภวตุเตสยมังคลานิ
ยาวแฮงเลย เฮาคือสิได้ไปลักถ่ายหมดเลยเนาะอย่าพาไปเฮ้ย
อาทิติภูตเกนะทุตทาทังพมมังวิสุทธิสุติเมติ ทิทานังญาณคาเทสาวิธินาทิตวามุนินโท สสะภวันตุเตสยมังคลานิ พุทธาสยมังคลาอัตถคาทายโยวาจโน
เพิ่นต่อคิวกันยาวๆเนาะพี่น้องเพราะว่า
สั
คนก็หลายแน่เนาะบาทก็หลายแน่นะพี่น้อง
นตันทีหิตวานาเนตาวิจุปัทวานิโมขังสุขังอธิกมยา
อ้าว ตื่นเด้ <laughs> เอาเขาถ่ายกันเอง
มาหานิโทนาโทหิตายตาปปานินังโพเรตวาปารมีสภา
เอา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  ผู้สาวสำน้อย
สัมโพธิโมตมังวาลังเอเตนะสัจจาวเตนะโหตุเอสยมังคลัง ยาโมเลส
จักมีจักบาทเนาะ
กายานังนังทิวัฏานุเอวังตาวังวิปโยวิตายันตุตายามังกาเล
กองเฮาก็สิบ่แจ้งได้เด้อพี่น้องเฮาคือสิได้ใส่ลักถ่ายหมู่เนาะ
ทิตาบัลลังเตติเตปัสสาวิโภคะ
ก็ทางนี้
ให้หูตากระทองแยกเสมอหน่อยนมขาน้อง
มืดพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามัน ต่อกับตะเวนเนาะ
ไม่เป็นอย่างคอยพ่อเตือนพ้องสุขภาพไม่สมบูรณ์เด้อออกตนญาติโยม
บ่เห็น
ให้อยู่ดีมีแห้งในเก่งแก่ที่ยากหน่อย ท่านในฟังพ่อข่อยแบ่งไปซื้ออายุยืนมันพันเท่าภวัตตา
ไปเฮ้ย ไกไปต่อคิว เราสิไปต่อคิวทางคุณเนาะ
ให้ เพิ่งลูกหลานหลานหลอกเองหลานหรืออานุเงินงามเรือดีมาพา
นะ นี่นะเขาใส่ลองลอง คน
คอยมีแต่กาตาสู้กาเก่งให้ลูกหลานได้เพิ่งผ้า
ไปไปย่าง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  เออ
ให้ผู้บาได้เพิ่งเจ้าโยมเต่าได้เพิ่งบุญเด้
เสื่อมตาเนาะ ตรงตีนคำใส่มันแล้วก็จะได้ทิ่มเลยค่ะเป็นแบบนี้ค่ะเด้
อออกตนญาติโยมให้ดีมีสุขให้อยู่เย็นเป็นสุขเจริญเพิ่มสุข
มาอยู่ข้างนี้เนาะ
อย่าเจ็บอย่าจนเกิดเป็นคนร่ำรวยเงินทองไหลน้องทองไหลเข้าในกระเป๋าเจ้าอย่าขาด
เอ้ย
เกิดเป็นชาติเจ้าจะได้พบพ่อคำว่าบ่อีก เออให้อยู่ดีมีแห้งเออกินก็จะได้บกเงินจะได้พกเดินทางจะได้ขาดเป็นว่าง
เขาก็เรียกว่านี้เขาก็ อ่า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 
สัพพะกาลังให้สมบูรณ์ดีกว่าเก่าอมอุอะมุมะมุนมา อันว่าเงินคำแก้วจะได้ขาดเกินตรงโง่ใส่ดังคำในเบาเงินคำไหลเข้าเต็มอ้าวสาธุอ้าว
เฮ้เฮ้เฮ้
ทางผู้ออกคนเพิ่นเจ้าพันกีสาธุต่อยอดบุญน้ำยาทาน
เสียวขี่มาผู้ใดก็ได้
เออบ้านน้ำบอยเฮาหนึ่งแสนกีสาธุ
ยืนมันถือ
สาธุ เออ
เอาเอาเอาโอ๊ย
เออบุญคำบุญสู้เด้อทางแม่ทานเฮานี่เออ
อย่างนั้นไม่หวยสีชิงนำค่ะ
สาธุ
มาแล้วแม่นี่กะ
ให้คุณศีลคุณธรรมรักษาเอาสาธุ
อืม
ขน่อยหนึ่งเอาสาธ
ใส่บาตรนำกันเด้อพี่น้อุงเอาบุญนำกันเนาะ
เอา ครูบาเงินเด้อเอาแสนเก้าพันกีบ หนึ่งแสนกีบเอาสาธุ
ขี่
เอาครูบาอาจารย์เขาได้มาต่อยอดนำเด้อทางครูบาเงิน
แม่ลูกกันเลยค่ะ มันอยู่ในไผ่
เออ
ไปเข้าซุปนี่
อ่านี่แหละออกตนญาติโยมเฮาครูบาอาจารย์ครูบาญาทานเพิ่นก็ได้ต่อยอดบุญแล้ว ยังมีบ่ออกตนญาติโยมเอาบ่ท่านเบิดท่านเกี่ยงเอาเพิ่นว่าอยากขอต่ออีกก็สาธุนำเด้อออกตนญาติโยมเฮา โมทานมาแล้วทั้งครูบาอาจารย์เฮาเด้อให้ถูกหายโศกหายโรคหายภัย หายพยาธิโรคาเด้อต่างหลงปึงขึ้นเด้อสนาสีลิสนิจัง วุฒาปจายโนจัตตโลธรรมาวัตุเออโศกให้มันลำลำรวยรวยบ่ท่านได้
สาธุสาธุเนาะ
มีครอบครัวเฮือนสร้างก็ขอให้โศกให้มานิ่งๆต่างๆกันเด้อออกตนญาติโยม
สิฮอดคิวหาแล้วพี่น้อง
อาสาธุน้ำบุญคำบุญสู้ชาวบ้านห้วยย่าง
กองสั่นก็ขอโทษขออภัยไปเปิดเปิดอย่าซีมก่อนก็พอ
ร่วมด้วยครูบาอาจารย์เด้ออ้าว
เจเล็กคนกู
ถือว่าบุญบุญนี้ไผๆก็หมายห้องตาบอดตาจองแห่ก็หมายพ่อตั้งบ่เห็น
เออซิวขึ้นนั่นนั่นนี่นะ เอามีครีมดีๆเด้อ
ลง
คนที่บ่อยากได้คนที่บ่อยากขอถามตามแต่เคยเรียนมาเที่ยวไปหลายบ้าน
เออสินงามมาเลยเนาะเออ เออ
มันเห็นผลจัง
หวังทำสร้างการสร้างกุศลเป็นส่วนใหญ่ ไผๆก็ว่าอยากได้ไผๆก็ว่าอยากพอกุศลนั่นส่วนหลาย
สิฮอดคิวเฮาแล้วพี่น้องบ่มีฮอดดอกไม้เนาะ
พี่น้องพาขึ้นสู่สวรรค์ อันนี้แหละคุณน้องออกตนญาติโยมหากษาศีลฟังธรรมไว้บุญบ่มีได้เพิ่นว่า
ไปก่อนเลย
เออออกตนญาติโยมเด้อผู้ใดยังมีพ่อมีแม่เนาะเออรักษาพ่อแม่ไว้ดีเด้อ
บ่ใส่จะเถื่อนแหละ
บุญอยู่ใส่บุญอยู่วัดบุญอยู่เฮือนก็มีบุญคำบุญชูพ่อแม่เฮา
ยับไปให้กูไปก่อนอย่ามาเศร้ามันนี่นี่ ยับไปไกลๆอย่ามาเหยาะมาเนี่ยมาแฝง
เพิ่นว่าได้ไปค่อยดูทาลูกกมาหาทาน
นี่
บ่มีไผอีกแล้วที่คือแก้วพ่อแม่เฮาดอกออกตนญาติโยมเอ้ย มีแต่ว่าให้เจ้าเจริญในเจ้าท่านตน
มาแต่เร็วคนว่าพี่ไอ้
จากว่าคนในเมืองแม่นไผสีเทียมใดผู้ที่หวังดีให้ความเจริญคือแม่พอ
โอ้ยจะได้ลงมืออะไรที่เจ้าก็
บ่มีไผอีกแล้วที่คือแก้วพ่อแม่เฮา
ดำตา
มีแต่หวังให้ลูกหุ่งเฮือง ยามพ่อแม่หูเรื่องให้พาตอบแทนคุณหรือออกตนญาติโยมเสียบุญแนวใดตอบแทนพระคุณท่าน ให้ดูแลยามนี้ยามเพิ่นยังเว้าได้อยู่หรือสิบ่สืบสาแทนสู่การน้ำนม ให้เจ้าภาพกาก้มนบนอบเอาเด้อครับยามพ่อแม่ยังมียาสุมั่วเมาบา บาดอาเบิดบุญแล้วมีแต่เพียงสุขหังผู้ฟังคำแม่ขาฟังแล้วให้กินต่อ เผาเด้อไอายน้องผู้พ่อแม่เจ้ายังมี อย่าล่อลี่อุปถัมภ์มันเพียงสมองเท่า
เอ้า ไปผังนี้เลย
พ่อแม่เฮานี่คือพระพุทธเจ้าอรหันต์ผู้ประเสริฐ ผู้ที่เกิดก่อร่างจนใดในมา พ่อแม่คือยอดผ้าพระคุณยิ่งกว่าแนวใด อันนี้แหละพ่อแม่บุญคำบุญสู้เนาะผู้ใดยังมีพ่อมีแม่เออบาดบ่เห็นพ่อแม่เลยอยากยังกินหยังเอ้ยก็ลำบากเนาะเพราะว่าคิดฮอดพ่อฮอดแม่กูเด้ของกินแซ่บๆอ่ะออกตัวญาติโยมนับเบิ่งยอดเด้อเอามีเท่าใดกันรายงานออกตัวญาติโยมเฮา
เอ้าปิวลงเลย
เออเท
คมยา
นับซอยกันอะไรเอาเออพ่อได้สั่งได้สาวัดว่าอาราม บุญคำบุญชูอาตมาได้วัดแต่ออกตนยอดโยมได้บุญนะ เออออกตนญาติโยมมาโมได้บุญอาตมาก็ได้สร้างได้สาเออถ้าบ่มีออกตนญาติโยมอาตมาก็เฮ็ดหยังบ่ได้
ยังสูงหลาย
บ้านเพิ่นวัดวัดเพิ่นบ้าน อันนี้ให้ออกตนญาติโยมพิจารณาเบิ่งว่าอาตมาเอามาก็บ่ได้อาศัยไผดอกออกตนญาติโยม เอามาเฮ็ดมาสร้างวัดไผน้ออันนี้วัดบ้านลุงย่าง หนทางไปน้อหนทางบ้านลุงย่าง เออบ้านอื่นเขามาเบิ่งเขามาเบิ่งโรงเรียนในหนทางวัดว่าอาราม เออเขาบ่ได้เบิ่งอยู่บอน ไหนเด้อออกตนญาติโยมวัดงามหนทางดีโรงเรียนดีนั่นเออเขาว่าบ้านเฮาสามัคคีกัน นี่แหละเขาบ่ได้ว่าเด้อวัดญาติโยม
จับกล้องอันนี้บ่นะ
แต่ที่บ่ได้อยู่เฮิงดอกร้อยเจ็ดสิบปีผู้ใด
เสาไกลกำลังใส่อยู่เนาะ
เออ เออเสือลูกเสือล้านเฮา สร้างเพื่อลูกหลานใหญ่มา
ก็โอเคนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะสักเพียงก็สิถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเพียงแต่ส่ำนี้เด้อพี่น้องตอน
ก็ได้เบิ่งได้แย่งผู้ใดบวชรอกอาสาธุ อาบุญข้ามบุญสู้
เฮาใส่บาตรหยาดน้ำนี่แหละพี่น้อง
อานั่งแตงหวานเนาะอาเศร้าพันปีสาธ
ก็ สาวเข่งสิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้อง
ุลาเอ้ยพ่อแม่เขาแหละ เอาเงินให้ได้ต่อตนญาติโยมต่อยอดให้ได้สาธุน้ำ
ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเข่งล้าสาวลาวเนาะพี่น้อง
ทางไม่ออกเนาะเพิ่น ให้ลูกเพิ่นได้
สบายดีเด้อ
จัก เออบุญจักกุศลมาอีกแล้วแก้วแก่น